สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับรายการ zomzamm Channel ครับ Channel ที่รวบรวมวิธีการดูแลรักษานะครับ ของใช้ภายในบ้านและสำนักงาน ที่สำคัญครับ เพื่อนๆสามารถทำเองได้ง่ายๆ วันนี้ครับเรามาอยู่ในเรื่องราวของการ DIY กันบ้างดีกว่าครับ ผมก็เลยจะมานำเสนอวิธีการ DIY กาวครับ กาวชนิดนี้เรียกว่ากาวโฟมครับ อุปกรณ์สำคัญของกาวโฟมนะครับ หลักๆจะมีอยู่แค่สองอย่างก็คืออย่างแรกครับ น้ำมันครับ น้ำมันที่เราใช้ครับจะเป็นน้ำมันเบนซิน น้ำมันก๊าซหรือว่าน้ำมันอะไรก็ได้นะครับ วันนี้ผมเลือกใช้เป็นน้ำมันก๊าซครับ แล้วอุปกรณ์หลักอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือตัวโฟมครับ ตัวโฟมเนี้ยเราหาซื้อหรือว่าไปเอามานะครับ จากโฟมที่แบบเราซื้อของใหม่มาแล้วจะมีโฟมรองนะครับ ใช้งานได้ทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็ของเสริมก็คือจะมีพวกเป็นขวดน้ำนะครับ เพื่อตัดมาเป็นตัวผสมนะครับ คัตเตอร์นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นไม้คน ขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ เริ่มต้นเลยนะครับ ให้นำขวดเปล่านะครับที่สะอาดมาตัดแบบนี้นะครับ เพื่อจะได้เป็นที่ไว้สำหรับใส่เวลาเราคนนะครับ ต่อไปเรามาเตรียมโฟมกันบ้าง โฟมนะครับ เราหั่นโฟมให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เยอะๆนะครับ ไม่ต้องชิ้นใหญ่มาก เพราะเวลาเราโฟมไปโดนน้ำมันมันจะละลายครับ ถ้าเราหั่นชิ้นใหญ่มาก มันก็จะทำให้ละลายช้าครับ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆหลายๆชิ้นครับหั่นชิ้นประมาณนี้ก็พอครับ หรือว่าเล็กกว่านี้ก็ได้เพื่อความสะดวกนะครับ ตอนเวลาเราเอาไปคนนะครับ โฟมจะละลายได้เร็วกว่า หั่นไปเรื่อยๆเลยครับหลังจากที่เตรียมเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้นำน้ำมันนะครับ ใส่ลงไปในที่เตรียมไว้ของเราครับ ไม่ต้องเยอะมากนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราค่อยๆหย่อนโฟมลงไปครับ โฟมจะค่อยๆละลายนะครับ ใส่ไปเรื่อยๆเลยครับหลังจากที่เราคนไปเรื่อยๆครับ เราก็จะได้กาวโฟมในลักษณะแบบนี้ครับ ค่อนข้างเหนียวแล้วนะครับ ใช้งานได้ละ เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการนะครับในการทำกาวโฟมครับ ต้องบอกเลยว่ากาวโฟมเนี่ยเป็นกาวอเนกประสงค์ครับสามารถใช้ได้ทั้งในบ้านหรือว่าสำนักงานก็ได้ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ zomzamm Channel หรือว่าท่านกำลังมองหาช่างมืออาชีพครับไม่ว่าจะเป็นช่างไฟช่างแอร์ช่างประปาหรือว่าช่างผ้าม่าน ก็ค้นหาได้ที่เว็บไซต์ของเราครับ zomzamm ดอท คอม เว็บไซต์ที่รวบรวมช่างใกล้บ้านคุณ วันนี้เราไปก่อนแล้วนะครับ ครั้งหน้าจะมีอะไรมานำเสนอ หรือว่าจะมา DIY อะไรก็ฝากกดติดตามกันด้วยครับ สวัสดีครับ